สวัสดีครับจากเพจ อาโวคาโด้ ทูโฮม นะครับวันนี้เราอยู่กันที่อำเภอเวียงเชียงรุ้งจังหวัดเชียงรายนะครับวันนี้เรามาดูหน้าแปลงให้ลูกค้านะครับ ที่ตรงนี้นะครับจะเป็น ที่ปลูกนะครับ ฟักทองใช่ไหมครับตอนนี้ปลูกฟักทองหรือแตงโมนะครับนี่ตอนนี้ลงแตงโมอยู่นะครับแต่เดี๋ยวลูกค้าจะเริ่มมาปลูกอะโวคาโดนะครับแปลนที่วางไว้นะครับก็จะเป็นพื้นที่ 19 ไร่นะครับโอ้เยอะมากนะครับ ตรงนี้แล้วก็เดี๋ยวจะวางระบบน้ำใหม่นะครับ แล้วก็ถ้าจะเริ่มนะครับก็คือถ้าแนะนำก็คือถ่ายให้เตียนนะครับหลังเก็บเกี่ยวนะครับแล้วก็ยกร่องขึ้นมานะครับสองข้างนะครับยกร่องขึ้นมาทั้งสองข้างนะครับแล้วก็ ตียาวไปทางนู้นนะครับนี่เห็นไหมครับทางที่เขาจะยาวนะครับถ้าตียาวไปอย่างเงี้ย มันจะค่อนข้างที่จะ ดูแลง่ายนะครับเพราะว่าเวลาเราพ่นยาหรือว่าใส่ปุ๋ยนะครับเราก็จะดูแลเป็นแถวๆเป็นในแต่ละสายพันธุ์ไปนะครับก็จะง่ายนะครับวิธีปลูกก็ถ้าแนะนำก็คือปลูกทั้งไทป์ A และไทป์ B สลับกันนะครับแล้วก็ ดึงแถวยาวไปนะครับแล้วก็ยกร่องนะครับถ้ายกร่องเนี่ยดินสภาพดินนะครับจะค่อนข้างเป็นดินปนทรายแล้วก็มีความแข็งสูงนะครับดังนั้นนะครับถ้าเรายกร่องเนี่ยเราสามารถเติมวัสดุปลูกนะครับพวก ใบไม้แห้งนะครับแกบดิบแกบเผานะครับเพื่อที่จะทำให้ดินมีความโปร่งโล่งขึ้นมาได้อีกนะครับพวกอินทรีย์วัตถุต่างๆนะครับนะดังนั้น การยกร่องก็จะทำให้ บริหารจัดการง่ายนะครับเพราะว่าที่ตรงนี้เขาจะต้องปรับอยู่แล้วในอนาคตนะครับ เมนน้ำนะครับก็จะดึงจากหัวนะครับหัวแถวนะครับ ลักษณะหัวแถวตอนนี้มันจะโค้งอยู่นะครับแต่เดี๋ยวต้องมาดูระบบน้ำก่อนนะครับว่าเขาจะวางได้ประมาณไหนนะครับแล้วเราก็ดึงหัวแถว นะครับเป็นเมนนะครับ นี่หัวแถวนะครับแล้วก็ซอยย่อยตียาวไปนะครับแล้วก็จะมีวาล์วอยู่หัวแถวนะครับสำหรับเปิดนะครับจะให้เป็นปุ๋ยทางน้ำก็ได้นะครับถ้าลูกค้าไม่มีเวลามากพอนะครับแต่ว่า ลูกค้ามีคนงานอยู่แล้วเนาะดังนั้นก็ บริหารจัดการไม่ดูแล้วไม่ยากเท่าไหร่นะครับ นี่ พื้นที่ก็เยอะมากนะครับ19 ไร่นะครับเยอะมากน่าจะลงได้ประมาณ500ต้นนะครับ ดินตรงนี้นะครับก็ เป็นดินที่ค่อนข้างแข็งนะครับตอนนี้กำลังปลูกแตงโมอยู่นะครับนี่ แต่เดี๋ยวจะต้องรื้อแตงโมแล้วก็วางระบบใหม่นะครับ ตรงนี้เป็นร่องถนนนะครับ ก็ ทำให้ขน รถขนอะไรเข้าไปได้ง่ายนะครับแต่เดี๋ยวถ้าตีร่องปุ๊บเนี่ยก็จะบริหารจัดการได้ง่ายกว่านะครับแล้วก็ยกโคกขึ้นมานะครับแต่ถ้าทำเป็นร่องนะครับก็จะดีนะครับทำเป็นร่องเลยนะครับแนะนำเลย นะครับนะถ้าใครอยากเริ่มแบบมีพื้นที่เยอะๆนะครับนะก็สามารถทำได้นะครับนะ นี่แนะนำเลยนะครับ นะใคร สนใจต้นอะโวคาโดนะครับ ติดต่อเข้ามาได้นะครับ ก็ไปดูหน้าแปลนทั่วประเทศนะครับนะ นี่ก็เดี๋ยวรอคุยกับ คนวางระบบน้ำนะครับ ว่าเขาจะดึงยังไงได้บ้างนะครับ แต่ดูพื้นที่ดูลักษณะดินแล้ว ค่อนข้างที่จะ แข็งอยู่นะครับเนี่ยดินเป็นดินแบบ ดินปนทรายครับเนี่ยมันจะไม่ค่อยมีธาตุอาหารนะครับ ดังนั้น เราต้องเติมอินทรีย์วัตถุเข้าไปพอสมควรอยู่ นะครับ แต่ก็ไม่ยากนะครับนะไม่ยากเลยนะครับ พื้นที่มันค่อนข้างเตียนอยู่แล้ว น้ำไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องน้ำท่วมด้วยนะครับ ระวังเรื่องน้ำเยอะจนเกินไปแค่นั้นเองนะครับอะโวคาโดนะครับ แล้วก็ปลูกเป็นแนวเป็นแถวนะครับ ปลูก เป็นสายพันธุ์สายพันธุ์ไปอย่างเงี้ยจะดูแลง่าย เพราะว่าเวลา ช่วงที่พ่นสะสมอาหารนะครับ เขาจะ พ่นได้ง่ายนะครับ เพราะว่าบางต้นบางสายพันธุ์ก็ ใช้สารอาหารแตกต่างกันในแต่ละช่วงนะครับ นะครับ ใครมีปัญหาด้านไหนสอบถามเข้ามาได้นะครับ 0871577899 นะครับ 0617878210 นะครับ นะครับสำหรับวันนี้ครับฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ